เพชรสหรัฐนักร้องลูกทุ่งชื่อดังโพสต์อาลัยครูโมพงษธรนักแสดง เอ็ม วี กขค ก้างขวางคอเสียชีวิตแล้วด้วยโรคฮีทสโตรกเพชรสหรัฐนักร้องลูกทุ่งชื่อดังได้ประกาศข่าวเศร้าผ่านทางเฟซบุ๊กครูโม พงษธรบุตรวัฒน์ นักแสดง เอ็ม วี กขคก้างขวางคอเพลงฮิตระดับตำนานเมื่อหกปีก่อนเสียชีวิตแล้วด้วยโรคฮีทสโตรก ซึ่งทางด้านเพชรสหรัฐได้แจ้งข่าวดังกล่าวผ่านทางเฟซบุ๊กเพชรสหรัฐระบุว่า ขอแสดงความเสียใจต่อการจากไปของน้องด้วยนะครับ ฮีทสโตรกนักแสดง เอ็ม วี เพลงกขคเพชรสหรัฐ ทั้งนี้ครูโมพงษธรบุตรวัฒน์นอกจากจะเคยเล่น เอ็ม วี เพลงกขค ก้างขวางคอของเพชรสหรัฐแล้วครูโมยังเป็นคุณครูวิชาดนตรีประจำโรงเรียนบ้านดอนเรือ ตำบลดอนโอง อำเภอโพชัย จังหวัดร้อยเอ็ด ซึ่งครูโมถือเป็นคุณครูในดวงใจของศิษย์เก่าและลูกศิษย์รุ่นปัจจุบันเป็นอย่างมาก